ผักสลัดสีเขียวสีม่วง อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักปลอดสารนะคะ เนี่ย ใส่ปุ๋ยรอบเดียว ไม่ใส่เยอะ ใส่ปุ๋ยหมักรอบเดียว พอโตแล้วก็เก็บกินเก็บขายได้เลย อันนี้คือผักสลัด นี่กวางตุ้งฮ่องเต้ ไปเนี่ยกวางตุ้งฮ่องเต้ ส่วนฝั่งนู้นเป็นคะน้า ปลูกในโดมหรือว่าปลูกในมุ้ง ส่วนฝั่งนั้นนะปลูก ปลูกองุ่น อีกฝั่งหนึ่งเป็นผักสลัด เกษตรผสมผสานเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา เลี้ยงทุกอย่าง อยู่แบบพอเพียง เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ ปลูกผักไว้กินเอง เหลือก็ขาย ไข่กินแล้วเหลือก็ขาย ทุกอย่างขายได้หมด อะไรร้องทำไม ไปดูน้ำที่เมื่อวานนี้เขาปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำมาวันวันที่สี่แล้วน้ำเต็มบ่อ ตรงนี้บ่อเนี่ยบ่อพักน้ำ บ่อเก็บน้ำไว้ทำเกษตร บ่อนี้ขุดใหม่ ฝั่งทางนู้นจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงวัวนม น้ำเต็มบ่อ เนี่ยขุสูบน้ำเข้าสวนเข้าไร่เต็มหมดเลย มันล้น ล้นเข้าไปนู่น ทำไปถึงถึงนู่นเลย ล้นไปจนถึงนู่นเลย เอาแค่หาหกร้อยโลนึกว่าเอาเป็นตัน ดูสวนผักค่ะ สวนผักปลูกกินเอง ปลูกเอง ขายเอง นี่ผักชี ผักชีในรอบเนี้ย ผักบุ้งก็งามงาม ผักบุ้ง ต้นหอมกวางตุ้ง ผักชี อันนี้ก็กวางตุ้ง อันนั้นก็กวางตุ้ง ปลูกทั้งกลางแจ้ง ปลูกทั้งในร่ม ปลูกในโดม ในมุ้ง อันนี้ต้นหอม อันนี้คือผักขึ้นช่าย มันแก่หมดแล้ว มันเริ่มแก่แล้ว กินไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ขายด้วย อุ้ย มะเขือเป็นดอก พริกก็ดกดก ฟักแฟง อยู่บ้านสวนปลูกผักไว้กินเอง อันนี้ปลูก มะเขือไอ้มะขามเทศ มะขามเทศก็มีนะคะที่นี่ มีมะขามเทศ มานี มานีคานกับพื้นเลยเหรอมานี ลุยเลยเหรอ อีหยังบ่ายแกงบ่
แกงอีกเสียดาย
ไปบึบ ตึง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 อ่ะติ้งน้อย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  อ่ะลำลำลำระบำชาวเกาะสิลำลำยังไงระบำชาวเกาะโอ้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 
ได้ถึงย่างเป็น
ก็ฉันบอกแล้ว
เศร้าเลย
มานี่มาดูปลาดิเนี่ยปลามันขึ้นมาเนี่ย เวลาเห็นคนมันก็มุดลงเวลาคนไม่อยู่มันก็ลอยขึ้นมา มาดูปลาสิ นี่เลี้ยงปลาไม่ดูดูดิ เลี้ยงปลาไว้ชมดูสิ ดูมันลอยขึ้นมา
เพิ่นเฮ็ดขนมตาลไปวัดเพิ่นเพิ่นไปซื้อมา
ทำอะไรนะเงียบนะ เอาอะไรเข้าปากนะนั่งเงียบๆ อันนี้คลองหน้าบ้านนะคะนี่คลองหน้าบ้านเป็นคลองน้ำที่เขื่อนเขาส่งมาให้ เราก็เก็บไว้ มีคลองรอบสวนเลย ส่วนทางนู้นเขาขีดสับปะรด เวลาเขื่อนปล่อยน้ำมา นี่อยู่บ้านสวน อยู่บ้านสวนอยู่กันพี่ๆน้องๆนี่ลูกๆหลานๆนี่คนละหลังละหลัง มะนาวสองต้นนี่กินไม่ทันดูลูกมันดิ ดกมาก หน้าแล้งก็มีให้กิน ส่วนอันนั้นต้นส้มโอ อันนี้ผักแพรวปลูกไว้หลังบ้านนี่เปิดประตูครัวออกมาก็เจอเลย มีใบแมงลักอันนี้มันแก่แล้วจะโละทิ้งแล้วมันแก่แล้วแล้วก็โหระพา ขึ้นช่ายผักชีลาว พริกปลูกไว้เนี่ย ปลูกไว้ติดกับครัวเวลาทำกินแล้วก็สบายอันนี้พริกขี้หนู นี่พริกขี้หนู ช่วงนี้จะเป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีกะเพราแดง เนี่ยกะเพราแดงนี่ขึ้นเต็มเลยเนี่ยเม็ดมันร่วงแล้วมันก็ขึ้น ปลูกทุกอย่างค่ะ ปลูกไว้กินอันนี้มะเขือพวงกำลังขึ้น น้อยหน่าอะโวคาโด กล้วยเล็บมือนางอยู่ในสวน ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสวนผักฝั่งทางนู้นจะปลูกข้าวโพด ที่เมื่อกี้นี่เราไปถ่ายมา อันนี้มะละกอมันสุดยอดแล้วมะละกอฮอลแลนด์ ช่วงหน้าฝนนี่ลูกเยอะ เต็มเลยละ อันนี้คือต้นไม้ปลูกไว้รอบๆบ้านบริเวณบ้านเพราะมันเป็นบ้านสวนอันนี้มะเขือ ทั้งมะเขือทั้งพริก เนี่ยค่ะอยู่บ้านสวนก็จะเป็นแบบนี้ อยู่บ้านสวนแบบอยู่แบบสบายสบายอยู่แบบพอเพียง อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน นี่เปิดประตูเข้าไปอันนี้กรงหลาน กรงไว้เลี้ยงหลาน หน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านเข้าบ้าน ส่วนในหลังเนี่ยเป็นสองชั้นบ้านแมว